ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยด้วยความยินดียิ่ง วิดีโอชุดนี้จะแนะนำท่านสู่สถานที่และข้อกำหนดต่างๆในการเข้าอบรมครั้งนี้ เพื่อให้ท่านสามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องและได้รับความสะดวกสบายตลอดโครงการ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้เตรียมกายและใจมาเพื่อพร้อมสำหรับเข้ารับการอบรมแล้ว โยคีทุกท่านควรใช้เวลาอย่างคุ้มค่าด้วยการรับฟังและปฏิบัติตามคำแนะนำของวิทยากรอย่างตั้งอกตั้งใจ ก่อนอื่นขอเริ่มจากการแนะนำสถานที่ในการจอดรถ เมื่อท่านเข้ามายังสมาคม ขอให้ท่านนำรถของท่านไปจอดยังลานจอดรถใต้อาคารธรรมนิเวศที่เราได้จัดเตรียมไว้ ซึ่งสามารถรองรับได้ทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน ส่วนจุดลงทะเบียนจะอยู่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารบุญยงว่องวานิชท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ภายในจุดเดียว ที่ชั้นหนึ่งอาคารบุญยงว่องวานิชมีร้านลุมพินีวัน ซึ่งเป็นร้านจับจ่ายได้บุญ ท่านสามารถเลือกซื้อหนังสือธรรมะดีๆ และสินค้าอื่นๆ รวมไปถึงของใช้ส่วนตัวหากท่านลืมนำมาจากที่บ้าน ทางร้านก็พร้อมให้บริการ ก่อนขึ้นอาคาร กรุณาถอดรองเท้าไว้ที่ชั้นวางด้านล่างอย่างเป็นระเบียบด้วยนะคะ สมาคมได้จัดเตรียมห้องพักไว้ทั้งหมด หก ห้อง ห้องหมายเลข สองสองศูนย์หก ถึง สองสองศูนย์เก้า จำนวน สี่ ห้อง จะเป็นห้องขนาด สี่สิบ เตียงนอน หมายเลข สองสองหนึ่งศูนย์ และ สองสองหนึ่งหนึ่ง จะเป็นห้องขนาด หกสิบ เตียงนอน ซึ่งจะแบ่งออกเป็นชายและหญิง ห้องพักของเราเป็นห้องปรับอากาศ มีการกำหนดเวลาเปิดปิด ซึ่งจะปรับอุณหภูมิตามความเหมาะสมของส่วนรวม และประหยัดพลังงาน ทุกห้องมีห้องน้ำในตัว แต่หากใช้งานไม่เพียงพอ ท่านสามารถใช้ห้องน้ำรวมที่ชั้นสามได้ ห้องน้ำที่นี่เป็นชนิดชักโครก ใช้บริการเสร็จแล้ว อย่าลืมกดน้ำทำความสะอาด เรามีกระดาษชำระเตรียมไว้ ขอให้ช่วยกันใช้อย่างประหยัดด้วยนะคะ และเพื่อความไม่ประมาทขอให้ทุกท่านสังเกตเครื่องหมายแสดงเส้นทางหนีไฟภายในอาคาร เพื่อที่ท่านจะได้ปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง สำหรับสัมภาระส่วนตัวของท่าน เนื่องจากสมาคมได้แจ้งไว้ตั้งแต่ตอนสมัครอบรมแล้วว่า ไม่ควรนำของมีค่าติดตัวมา สมาคมจึงไม่รับฝากสิ่งของใดๆ ท่านต้องเก็บสัมภาระส่วนตัวของท่านไว้ในตู้เก็บของที่จัดเตรียมไว้ให้ พร้อมกับกุญแจล็อกและเก็บกุญแจไว้กับตัว สมาคมมีตู้ เอ ที เอ็ม ไว้บริการ ท่านสามารถเบิกเงินสดเพื่อการใช้จ่ายและการบริจาคได้ ภายในห้องพักเราได้จัดเตรียมไม้กวาดพร้อมที่ตักเศษผงไว้สำหรับทำความสะอาดด้วย และหากท่านออกจากห้องพักเป็นคนสุดท้าย ควรตรวจดูน้ำและไฟทุกดวง ให้ปิดเรียบร้อยก่อนทุกครั้ง กรณีที่ท่านเจ็บป่วย เรามียาสามัญประจำบ้านไว้บริการที่ห้องพยาบาล บริเวณหน้าห้องปฏิบัติธรรม ช่วงกลางคืนสามารถติดต่อได้ที่ห้องพักวิทยากรพยาบาล หรือห้องเวรบริการด้านหลังห้องพักของท่าน คือห้อง สองสองหนึ่งสอง มาถึงเรื่องอาหารการกิน เรามีห้องอาหารอยู่ที่ชั้นสอง ใกล้กับห้องพักของท่าน ซึ่งตลอดหลักสูตรการอบรม เราได้จัดเตรียมอาหารมังสวิรัติไว้บริการท่านทุกสามมื้อ ส่วนหลักสูตรเข้มข้น รักษาศีลแปด รับประทานสองมื้อ มีน้ำปานะในช่วงเย็น ซึ่งเจ้าหน้าที่ครัวจะทำการจัดเตรียมอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว หากท่านใดยังไม่อิ่ม สามารถเติมอีกได้ เพราะเราเตรียมอาหารไว้เพียงพอสำหรับทุกท่าน การเข้านั่งรับประทานอาหาร กรุณาเข้าไปนั่งด้านในก่อน และนั่งให้เต็มโต๊ะ เพื่อคนมาทีหลังจะได้สะดวกในการหาที่นั่ง จากนั้นนั่งรอให้ถวายข้าวพระพร้อมกัน ก่อนจะรับประทานอาหารพร้อมกับสติ ซึ่งจะมีวิทยากรเป็นผู้คอยให้คำแนะนำ หลังรับประทานอาหารเสร็จแล้ว กรุณาเก็บถาดหรือถ้วยให้เป็นที่ เรามีถังแยกเศษอาหาร เป็นขยะเปียกและขยะแห้ง ถังแบ่งจาน ชาม ช้อน บริเวณชั้นสอง มีบริการเครื่องดื่มตามอัธยาศัยทั้งร้อนและเย็น ขอท่านบริจาคปัจจัยเพื่อให้เกิดความยั่งยืนแก่โยคีในรุ่นต่อๆไป สำหรับน้ำดื่มตลอดหลักสูตร กรุณาจดจำเลขหมายน้ำดื่มขวดประจำตัวของท่าน ตั้งแต่วันแรกที่ท่านได้เลือกเอาไว้ และใช้หมายเลขเดิมตลอดหลักสูตร มาถึงห้องที่สำคัญที่สุดในการฝึกอบรม คือห้องปฏิบัติธรรม ซึ่งอยู่ที่ชั้นสี่ของอาคารธรรมนิเวศ ภายในห้องปฏิบัติธรรม จะมีพระพุทธวิสุทธิเทพเป็นพระประธาน รายรอบด้วยพระอสีติมหาสาวกจำนวน แปดสิบ องค์ ถึงเวลานี้หวังว่าทุกท่านจะได้ปล่อยวางแล้ว ทั้งสัมภาระ ทั้งห่วงกังวลต่างๆ และพร้อมเข้าอบรมครั้งนี้อย่างตั้งอกตั้งใจถึงที่สุด หากท่านมีคำถามหรือปัญหาใดๆ กรุณาสอบถามได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ หรือวิทยากรทุกท่าน ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่ปฏิบัติธรรมทุกท่าน ยุวพุทธบ้านแห่งธรรม ร่วมสร้างยุวะให้เป็นพุทธะ